พระไตรปิฎกฉบับมหาวงศ์โอดเล่มที่มีกาฮี161มีข้อที่289มุสาวาทวรรคมีขาบทที่5เรื่องพระกาวางอาข้อที่289โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณอัมพาราวดีแห่งเมืองอาราวีครั้งนั้นพวกอุบาสกฟังอัมมาสู่อารามเมื่อฟังธรรมเมื่อพระธรรมมาเธอได้แทงธรรมจบแล้วภิกษุทั้งเถระกลับไปยังที่อยู่ภิกษุอยากจะฟังอากับเรียนอานอนร่วมของพวกอุบาสกอยู่ในศาลาที่ฟังธรรมนั้นเองเพื่อจะดีไม่รู้สึกตัวเป็นผู้เบื่อหน่ายและเมื่อวนอยู่พวกอุบาสกต่างก็เพ่งโทษอีเอียนโอทนาว่าจากไหนพระคุณเจ้าทั้งหลายจึงได้สำเร็จการยอมเผยคดีไม่รู้สึกตัวเป็นผู้เบื่อหน่ายและเมื่อวนอยู่เล่าภิกษุทั้งหลายได้ยินอุบาสกเหล่านั้นเพ่งโทษอีเอียนโอทนาอยู่ปัญญาที่เป็นผู้มักน้อยกันโง่มีความละอายมีความรังเกียจผู้ให้ยอหิหาต่างก็เพ่งโทษอีเอียนโอทนาว่าอย่างไรภิกษุทั้งหลายจึงได้สำเร็จการยอมร่วมกับอนุปสัมบันเล่าแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าหัวข้อทรงสอบถามพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่าลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายหากว่าภิกษุทั้งหลายสำเร็จการยอมร่วมกับอนุปสัมบันหญิงหนึ่งภิกษุทั้งหลายทูลรับว่าหญิงพระพุทธเจ้าข้าหัวข้อทรงอีเอียนแล้วทรงวิยาหิหาโมทพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอีเอียนว่าลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายหากในโมฆะบุรุษเหล่านั้นยังได้สำเร็จการยอมร่วมกับอนุปสัมบันเล่าการกระทำของโมฆะบุรุษเหล่านั้นนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพวกเธอเมืองยกอีหาบทนี้พึงแสดงอย่างนี้ว่าอย่างนี้หัวข้อพระบัญญัติข้อที่40ข้อที่50มีอยู่ท่างอไงอาจถึงภิกษุใดสำเร็จการยอมร่วมกับอนุปสัมบันเป็นว่าหญิงอีข้อที่ห้าหมวดนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยว่าการแค่นี้เรื่องภาษาว่าอาโยหัวข้อเรื่องคำว่าเยราหุลข้อที่200ข้อที่มาบอกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เมืองอาราวีกล่าวพุทธาภิรมย์แล้วอย่าเนียยานิไว้เงยมาหาอาจจะไปสู่พระนครโอสัมพีอย่าเนียยานี้โดยลำดับถึงพระนครโอสัมพีแล้วหากว่าพระองค์ประทับอยู่ณพระประทับอยู่ณพระชาติอารามเขตพระนครโอสัมพี นั้นมีสุทั้งหลายได้กล่าวคำนี้ท่านสามเณรราหุลว่าอาวุโสราหุลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทไว้ว่าภิกษุไม่พึงกำเนิดการนอนร่วมกับอนุปสัมบันอาวุโสราหุลท่านยังรู้สถานที่วันนอนวันนั้นท่านสามเณรราหุลหาที่นอนไม่ได้จึงสำเร็จการนอนในวัดอุจีหันวัดอยู่สมัยแห่งราอีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเกิดวันผมแล้วได้เสด็จไปวัดอุจีหันถึงยืนทรงพระอาชาแหมท่านพระราหุลมองกับเนี่ยมองกับแอบลาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่าใครอยู่ในวัดยังอุจีนี้ท่านสามเณรราหุลทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าราหุลพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่าโยมอ่อนราหุลเหตุไรเธอจึงนอนณที่นี้จึงท่านสามเณรราหุลกราบทูลเรียงนั้นให้ทรงทราบลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำกับมีคาถาในข้อเหตุแห่งของมุมนั้นในข้อเหตุแรกเกิดนั้นแล้วทรงรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าโยมอ่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้สำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบันได้2 คืน 3 คืนก็เดี๋ยวพวกเธอจงยกอิริยาบถนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าอย่างนี้หัวข้อพระอนุบัญญัติข้อที่50มีอยู่ท่าขอให้อาถึงภิกษุใดสำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบันยิ่งกว่า2 คืน 3 คืนเป็นว่ายิ่งอีเรื่องการว่าเยราหุลโยหัวข้ออิริยาบถวิภังค์ข้อที่251บทว่าอาหนึ่งใดว่าว่าผู้ใดผู้เฮียงใดว่าว่าภิกษุว่าว่าอีคือว่าภิกษุว่าอาว่าเป็นผู้หอนี้คือว่าภิกษุอีกองว่าสงในอาคานี้อีคือว่าอานุปสัมบันยกเหรียญภิกษุนอกนั้นคือว่าอานุปสัมบันบทว่าเฮียงว่าสองถึงสามคืนเอือว่าสองถึงสามคืนมีบทว่ารวมเรื่องนั้นอีคือว่างานนอนและอย่าหัวมีสถานอย่างที่นอนอันเขามุงทางโมบางทางโมมุงหน่วยว่าบางหน่วยว่าถามว่ากับเรียนงานนอนว่าว่าในวันที่ที่เมื่อพระอาทิตย์อาจยงโหดแล้วอานุปสัมบันก่อนแล้วมีอยู่นอนต้องอาบัติว่าอีกอีมีอยู่นอนแล้วอานุปสัมบันนอนต้องอาบัติว่าอีกอีหรือนอนทางทองต้องอาบัติว่าอีกอีลุกขึ้นแล้วกับนอนอีต้องอาบัติว่าอีกอีหัวห่อบวชพาแค่นี้อีอาบัติอีกอีข้อที่292อานุปสัมบันมีถูกทำความว่าเป็นอนุปสัมบันกับเรียกงานนอนร่วมยิ่งกว่า2 คืน 3 คืนต้องอาบัติว่าอีกอีอนุปสัมบันมีถูกสงสัยกับเรียกงานนอนร่วมยิ่งกว่า2 คืน 3 คืนต้องอาบัติว่าอีกอี อายุวันสามวันมีสุสำคัญว่าเป็นอายุวันสามวันกับเหตุการณ์ร่วมยิ่งกว่า2 ถึง 3 คืนต้องอาบัติวาอิอีหัวข้ออีกหลายทุกโงดในสถานที่มุมหนึ่งวังหนึ่งมีอยู่สำเร็จการย้อนรวมยิ่งกว่า2 ถึง 3 คืนต้องอาบัติทุกโงดอุปสัมบันมีอยู่สำคัญว่าอายุวันสามวันกับเหตุการณ์ย้อนรวมยิ่งกว่า2 ถึง 3 คืนต้องอาบัติทุกโงดอุปสัมบันมีสุสงสัยกับเหตุการณ์ย้อนรวมยิ่งกว่า2 ถึง 3 คืนต้องอาบัติทุกโงดหัวข้อไม่ต้องอาบัติอุปสัมบันมีสุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันกับเหตุการณ์ย้อนรวมยิ่งกว่า2 ถึง 3 คืนไม่ต้องอาบัติหัวข้ออาคาบัติอีวันข้อที่293มีสุอยู่2 ถึง 3 คืนหนึ่งมีสุอยู่ไม่ถึง2 ถึง 3 คืนหนึ่งมีสุอยู่2 คืนแล้วคืนที่สามออกไปก่อนอรุณแล้วอยู่ไว้หนึ่งอยู่ในสถานที่วงทั้งหมดไม่วางทั้งหมดหนึ่งอยู่ในสถานที่วางทั้งหมดไม่วงทั้งหมดหนึ่งอยู่ในสถานที่ไม่วงหน่วยว่าไม่วางหน่วยว่าหนึ่งอายุวันสามวันนอนมีสุรังหนึ่งมีสุนอนอายุวันสามวันนั่งหนึ่งหนึ่งนั่งสองสองหนึ่งมีโชมีอนยานีหนึ่งมีโชอาทิตย์อามีลาหนึ่งไม่ต้องอาบัติแลมุสาวาทวะกีหาบัวที่ห้าโยกข้อมุสาวาทวะกาหาชยากีหาบัวที่ห้าเมืองชามีนิชัยแก่กีหาบัวที่ห้าอย่างดอกใบนี้หัวข้อแยกอาชาเรียงพายาวางาและกามาเยลาหนบอกบทว่ามุสาชนีอาชาวาชายานี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสด้วยอำนาจตามไม่ทำชนีกับวาชยาในมูลพระภาคว่าเหตุอาที่ยิงอย่างลงโลภาวังอย่างนี้กับวาชยาอยากมีแก่ที่ไหนบทว่ามีอุชาวายาคือเราเมื่ออยู่บทว่าอาอาชาวายาได้แก่เวียงเอียงไม่มีความหมายหยุดยั้งอาหากยามูบทว่าอุบาสกาได้แย่ว่าอุบาสกที่รู้ถึงก่อนว่าบอกบทว่าเยคาว่าโหยงมีความว่ามีสุทั้งหลายได้ตามคำนี้ว่าท่านลาหุนมีขาหมดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าลงบัญญัติแล้วอย่างนี้ในความเคารพในที่ขาหมดนั้นเดียวแต่โดยวางอาอีว่าความเคารพในพระผู้มีพระภาคเจ้าและพอท่านลาหุนเป็นผู้ให้และอาเชิญลามีสุเหล่านั้นเมื่อท่านลาหุนนั้นว่าอย่างที่อยู่อย่างอุระอย่างเล็กๆหรือพยายามพิงอย่างใดอย่างหนึ่งยังมีอยู่แล้วถวายจีวรวงเวียนทางหาอีหรืออุจจาระสงฆ์เมื่อยอมการให้ทำเพียงเครื่องอยู่ที่ท่าแต่ข้อที่ท่านพระราหุลเป็นผู้ให้เหตุอาเชิญลา นั้นมีความเป็นเครื่องชาโชกอย่างต่อไปนี้กล่าวว่าภิกษุทั้งหลายเห็นท่านราหุลนั้นกำลังมาเอียงไอเหี่ยวย่อมวางไว้หมวกกำและไม้เท้าเหี่ยขยะไว้ข้างนอกต่อมาเมื่อภิกษุพวกอื่นกล่าวว่าท่านผู้มีอายุมีใครเอามาวางทิ้งไว้อย่างนี้ภิกษุอีกพวกหนึ่งอยากกล่าวว่าอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญท่านราหุลเที่ยวมาในประเทศนี้ถ้าลอยเธอวางทิ้งไว้กล่าววังก่อนท่านราหุลนั้นไม่เคยพูดแม้ในวันหนึ่งว่านี้ไม่ใช่การกระทำของผมขอรับเพียงวางไว้อวดลำเพียงต้นนั้นแล้วขอหาว่าภิกษุทั้งหลายอ่อนหนึ่งใบหลายหมวดว่าวัดอย่างอุอียังเงยอย่างกับเมธีมีความว่าท่านราหุลนั้นเพิ่มพูนอยู่ซึ่งความเป็นผู้ให้แก่เพียงชากันกันเองยังไม่ไปสู่ธรรมะแห่งพระธรรมพระเทศาวดีพระมหาโมคคัลลานะและพระอานนท์เถระเวียนนกับเรียกงานนอนในเวียนอย่างอุ่นอีที่บางคนของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ยินว่าอุ่นอีนั้นเขาอิมาบันไว้ทำการบาคมไม่หอมหอมมีความหลอกไว้แผนใบเอ็มการอยู่หนุนเอียงอียาชาทันไม่ควรเอียงอามบริโภคใช้สอยของคนเราอื่นบอกเหมือนว่าอุ่นกาลิงคามีรากามีรักยังมีความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงประทานบริหารที่ชาวลาอีเพื่อต้องการทำความสงเคราะห์แก่ชาวมาเย็นอินอยู่อาทิพิโชให้พวกเรียนในสกุลบวชแล้วไม่อนุเคราะห์ไม่สมควรบวชว่ากาหาเฮยยังคือการนอนร่วมกันแม้การนอนเอาเหือการทอดกายอันเรียกว่าไฉยามีถูกทั้งหลายก่อนในเฮียงานชนะใหญ่แม้เฮียงานชนะกันท่านก็เรียกว่าไก่ยาที่นอนปัญญาที่นอนสองอย่างนั้นเมื่อทรงแสดงเพลงากาอ้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสธรรมมีอาทิว่าเงยยากามากาพันชันนาอย่างนี้เมื่อทรงแสดงการเหยียดใดจึงตรัสธรรมมีอาทิว่าอานุวัฏวันเยยิบันเนพิโหยิบันชานีวงเล็บเมื่ออานุวัฏวันนอนยิสุออนอนเวียนนมเพราะฉะนั้นในคำว่าเฮยยังกับเมยยานี้มีเนื้อความอย่างนี้ว่ามีโชออกไปสู่ที่นอนออกคือเยียงาชาเพื่อสำเร็จเพื่อเพิ่งใหญ่แยงใจเอียงอย่างงานนอนเพื่อการเยียงงานให้สำเร็จหัวข้ออธิบายลักษณะแห่งที่นอนคือเยียงาชาต่างๆกันว่าด้วยบทว่ากับพันชันนาเวียนนมพระผู้มีพระภาคเจ้าการลักษณะแห่งที่นอนก็คือเยียงาชากันว่าเฮียงานเยียงาชาไงวงทั้งหมดทีเดียวแต่เมืองมนเมื่อเครื่องมงห้าชนิดหรือไม่ว่าโทอะไรอะไรอื่นก็ตามเยี่ยงวันนี้คือว่าวงทั้งหมดแก่ไงอาคาคาทั้งหลายท่านคือเอาโหหัมที่วางโหดเรื่องเอาคำมามาคำห้องว่าที่นอนเอาหมงเรื่องเครื่องมุงห้าชนิดคือว่าวงทั้งหมดอย่างนี้เพียงท่านเอาคำกันไว้อดอิงเรื่องการนั้นว่าไม่อาจทำให้เวียนว่าไม่อาจทำให้ไม่เบียนอามาตเบียนเอียที่ตัวผู้อยู่ใน อุอีภาได้ว่าชาลำผู้ศึกษาผลทราบเครื่องมุงและเครื่องบังในที่ขาหมดนี้อย่างยิ่งใหญ่อย่างยิ่งหนึ่งเรื่องสามารถมีบังได้ยิ่งอยู่เมื่อถึงเอาเครื่องมุงอาจจะมีเท่านั้นการย้อนรวมในอุอีเมียที่มุงด้วยไม้อาการก็ไม่เพิ่งมีได้ก็มีงานชนะใหญ่ที่เขากันตั้งแย่เพื่อยิงจะลดหลังคาด้วยกำแพงหรือด้วยวัตถุอะไรอะไรหรือด้วยอามด้วยที่หัวแม่ด้วยผ้าที่ตอนนี้เมืองชาวว่าคือว่าวางทั้งหมดกันเอาไว้ในอัครคาหมู่หนุนนาทีว่าอีงอนเมียที่เขากันด้วยเครื่องกับมีกำแพงเมียนนลงสองคือด้วยวันใหญ่อย่างงำอีสูดไม่หยุดหลังคาแต่ว่าวางทั้งหมดเหมือนกันออกข้อที่มุงข้างบนว่างว่าที่ไม่ได้มุงน้อยหรือว่าที่ที่เขาอาจหน่วยนอกว่างว่าที่ไม่ได้นั่งน้อยจากนั้นที่ตอนนี้ถึงคือว่าวงหน่วยว่าว่างหน่วยว่าออกอาการที่บังออกด้วยลักษณะอย่างนี้ถ้าแม้นมีถึงเอียชั้นมีอุปยาทเดียวกันหรือว่ากาลาหิโมมีห้องนั่งน้อยก็ถึงอ่านว่าที่ตอนเดียวกันแท้พระผู้มีพระภาคเจ้าลงหมายถึงที่ตอนนั้นจึงจะทำมีอาทิว่าในวันที่สี่เมื่อดวงอาทิตย์อาจจะลงพ้นแล้วอานุปสัมบันยอนอิสุดอนต้องอาบัติบาอิอีอย่างนี้และบาอิอีด้วยเพียงแก่นอนมนที่ตอนนั้นเท่านั้นขอท้าว่ามีสามเณรมากลูกมีสูรูปเดียวเป็นบาอิอีหลายตัวตามอย่างเมืองสามเณรถ้าหากว่าสามเณรเหล่านั้นหุ่นลูกหุ่นดอนมีสูต้องอาบัติทุกประโยคของสามเณรเหล่านั้นว่าเรื่องการหุ่นหนูหุ่นดอนของภิกษุเป็นอาบัติแก่ภิกษุขอประโยของภิกษุนั่นเองถ้าภิกษุมากลูกกับมาเห็นรูปเดียวและสามเณรรูปเดียวก็ทำให้เป็นอาบัติแก่ภิกษุทั้งหมดแม้เรื่องการหุ่นหนูหุ่นดอนของสามเณรนั้นก็เป็นอาบัติแก่ภิกษุทั้งหลายเหมือนกันเรื่องในความที่ภิกษุและสามเณรมากลูกเหมือนกันทั้งสองฝ่ายก็มีนัยยะอย่างนี้เหมือนกันหัวข้ออธิบายอยากยกอาทีมีอาวาสอย่างยกอาเป็นต้นอีกนัยยะหนึ่งในสิกขาบทนี้เมืองข้าบทนี้และมีอาวาสอย่างเดียวเป็นต้นขอพิจารณาว่าภิกษุใดกับเมียการนอนร่วมกันกับอนุปสัมบันเพียงคนเดียวในอาวาสแห่งเดียวกันยิ่งสาวลาอีเป็นอาบัติทุกวันอย่างเดียวแม้วันที่มีแก่ภิกษุแม้นั้นมีอยู่และฝ่ายภิกษุใดกับเมียการนอนร่วมยิ่งสาวลาอีกับอนุปสัมบันต่างกันหลายคนในอาวาสแห่งเดียวกันเองเป็นอาบัติทุกวันแก่ภิกษุแม้นั้นวงเล็บอย่างเดียวแม้วันที่มีแม้ภิกษุใดกับเมียการนอนร่วมยิ่งสาวลาอีกับอนุปสัมบันเพียงคนเดียวเท่านั้นในอาวาสต่างๆกันเป็นอาบัติทุกวันแม้แก่ภิกษุนั้นวงเล็บอย่างเดิมแก่วันที่มีแม้ภิกษุใดเดินทางเพียงระยะ900 โยชน์กับเมียการนอนร่วมวงเล็บยิ่งสาวลาอีกับอนุปสัมบันต่างกันหลายคนในอาวาสต่างๆกันเป็นอาบัติแก่ภิกษุนั้น ทุกวันกับเยวันที่ขี่ไว้ขอเชื่อว่ากาหาเหียวันนี้ย่อมเป็นแม่ยังแม่แย่กับเมียราชันพอพาวาลีว่าที่เหนือเป็นพี่โชหรือว่าอานุปธรรมวันแม่กาหาเหียวันนั้นการนำนวลจากเยชันเมืองท่าเมืองยายาดังเอาแล้วได้เมียคนทำอาบัติยันแลว่าเหตุนั้นอาแบบว่าบรรดาสัตว์เดรัจฉานชนิดผีเท้าชนิดผีเท้ามีเหี้ยแมวและกระอวดเป็นต้นเดรัจฉานบางชนิดออกไปนอนอยู่ในเวทีอุปยาทาเดียวกันในเหียงาคาราเป็นที่อยู่ของภิกษุจะเบียงานนอนร่วมเหมือนกันหากว่ามันเข้าไปทางโพรงของหัวไว้คือโพรงแห่พานมีโพรงที่หิวยังห้างที่ยังอยู่ข้างบนฟ้าแห่งวาชาที่เขาทางไว้เมื่อมวลเขาทั้งหลายเรื่องมีฝาไว้เหยียบดอกอันมาเพิ่นชั้นบนแล้วนอนอยู่ภายแล้วนอนอยู่ภายในไว้ฮือออกไปทางโพรงนั้นนั่นเองไม่เวียนอาบัติแก่ภิกษุผู้นอนร่วมภายในภาชาติถ้ามีช่องบนหลังคามันเข้าไปตามช่องนั้นอยู่ภายในหลังคาแล้วออกไปทางช่องเดิมกันแลเป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้นอนร่วมภายในหลังคาที่พื้นชั้นบนเรื่องมีหัวยาลาต่างกันไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้นอนที่พื้นชั้นล่างถ้าพวกภิกษุขึ้นทางด้านในปราสาททั้งนั้นใช้แผลพื้นทั้งหมดพื้นทั้งหมดมีอุปยาทาเดียวกันเป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้นอนบนพื้นใดพื้นหนึ่งบรรดาพื้นทั้งหมดนั้นภิกษุผู้นอนในเสนาสนะที่มีฝาเป็นเพลิงเครื่องสร้างโดยอาการคล้ายกับสภานกพิราบเป็นต้นออกไปนอนอยู่ในที่ทั้งหลายมีเก้าที่จำเป็นรูปสัตว์ร้ายเป็นต้นเป็นอาบัติเหมือนกันนกพิราบเป็นต้นนอนในภายในชายคาที่ยื่นออกไปภายนอกเครื่องล้อมวงเล็บฝาผนังนั้นไม่เป็นอาบัติหากแม้นเหียงาชา ผมหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีห้องตั้ง100ห้องห้องไม่ห้องไม่แถวห้องที่มีหลังคาเดียวกันถ้าพวกภิกษุออกไปในเหียงาชากันทางวัดงูชาคาราคาวัดงูหนึ่งแล้วเลยเข้าไปในห้องกันทั้งหมดเรื่องมีอุปยาลาห้องที่มีไงนำเรื่องอแพงอย่างหาเมื่ออานุมาทำมันก่อนแล้วแม้ในห้องหนึ่งก็เป็นอาบัติแก่ภิกษุทั้งหลายผู้นอนในทุกๆห้องถ้าห้องทั้งหลายมีหน้าหมูและหน้าหมูไม่ได้มุงข้างบนอาแม้เป็นที่มีพื้นที่สูงอานุปธรรมวันก่อนที่หน้าหมูไม่ทำให้เป็นอาบัติแก่ภิกษุทั้งหลายผู้นอนในห้องแก่ข้าว่าหน้าหมูมีหลังคาต่อเนื่องกับหลังคาแห่งห้องทีเดียวอานุปธรรมวันก่อนที่หน้าหมูนั้นทำให้เป็นอาบัติแก่ภิกษุทุกรูปว่าเหตุนั้นเพราะเป็นห้องมุงทั้งหมดและบังทั้งหมดอินโยเครื่องกั้นห้องกันแลเพียงเครื่องกั้นหน้าหมูอย่างด้วยแล กบยิงหน่วยไงยาฮิกบยิงหน่วยไงยาอีแน่ไงอาคาคาคาหลังไหลอันหลายยายิงว่าอาวาสไว้แก่ชมวาโยทั้งที่แห่งเฮิงอันวงเรียกว่าพยังโลหะวาชาแก่คำใหญ่ที่ท่านเอาไว้ไงอาคาคาคาอันทางอาว่าคำว่าไงง่าหมูที่ไม่ง่ายงันเปลี่ยนอากาว่าทางอาไว้เอาจากมุกบนเหินนอกจากเหินยินอย่างนี้ทำงานทางอาไว้เอาห้องแถวที่มีหลังคาอันเดียวกันเรื่องทางไว้เพียงทางส่วนกลางหาในแผนอันทางอาว่าคำที่ทางเอาไว้ว่าบนเหินงอจากเหินดินในอาคาคาอันทางอานั้นไม่มีไงอาคาคาทั้งหลายเลยทางไม่สมเลยภาวะดีความยิงเหมือนยินเมียสูงถึงเหียงงอว่าไม่ถึงการนับว่าเพียงเถิงกันได้เพราะฉะนั้นเมียคำไงที่ทางอาวาวันแห่งเพียงยิงไว้เมียที่หาหมดที่สองในอาคาอาอาคาคากันแล้วเอาว่าต่อคือเพื่อนยิงกันคือว่ากันด้วยอุปยาทาเหี่ยวกันอย่างนี้ทำนั้นไม่ยิงไม่ควรคือเอามหาบาชาเมียเราไงที่มีหัวทงเมียศาลาหลังเดียวสองหลังสามหลังและสี่หลังมีหัวหลังขาวในองค์อาจหนึ่งแล้วห้องไวอาจเงียบเวียนล่อไว้ง่ายในที่ทุกแห่งแม้ไงมหาปราสาทเหล่านั้นมีสูย่อมไม่พ้นจากกาหาเสยยาวาสข่าวว่ามหาปราสาทเวียนที่อ่างเขาช่างอำโนดอุปยาลาไว้ในที่นั้นนั้นเป็นอาวาสเฉพาะในที่มีอุปยาลาเหี่ยวกันเอานั้นพวกช่างทำกำแพงนั่นในทำกลางแห่งมวลโลกเรื่องมีหลังคาจากมูลเขาวางวางเวียนวานูสองช่องอานุวาธรรมันเข้าไปทางวัดนูหนึ่งก่อนอยู่ในเหียหนึ่งเรียนเฮียโนก่อนอยู่ในเหียหนึ่งไม่เบียดอาวาสที่กำแพงมีช่องเบียดหัวทางเอชามมีเหียเบียดลมเข้าไปได้พวกเหียนอนอยู่ในเหียหนึ่งไม่เบียดอาบาสเมืองงำพอเหียไม่คือว่ามีหัวยาลาเหี่ยวกันด้วยช่องหาว่าพวกช่างหาว่าพวกช่างยอดองอ่างกำแพงแล้วมองออกมาดูไว้เป็นอาบาสพวกเบียดที่มีอุปยาทาเหี่ยวงำมีผู้ทั้งหลายมีบาปมาดูลำแล้วนอมเบียดอาบาสเมืองงำพวกงามมีมาดูเงินอย่าชื่อว่ามีอุปยาทางงำหรือวัดนูอย่าชื่อว่าไม่ใช่วัดนูหามีง่ายเลยเพราะว่าวัดนูเขาเอาทำไว้เมื่อประโยชน์สำหรับใช้สอยเรื่องอามีเมอได้ตามสบายไม่ใช่เพื่อต้องอามอยากอยากใช้สอยว่าถ้าว่ามีผู้ทั้งหลายออกจากพวกอีนอิวัดนูนำกับมีไม่อย่าว่าเมียวัดนูย่อมตั้งอยู่ในภาวะที่มีอุปยาทางกลางงำตามเมืองนั้นแลเรียนเยงีมีงามมุกยาวบาดบัดนูหนึ่งอยู่ด้านในบาดหนึ่งอยู่ด้านนอกอุปถัมภ์มันก่อนในระหว่างบาดนูทั้งสามย่อมทำให้เวลาว่างแก่พี่โผู้นอนภายในเรียนเยงีเพราะมีอุปยาทางเดียวกันมีคำทวงว่าในคำว่าหิข้ามูขังเบียดเงินนั้นอาจจะพูดทวงอาจจะพูดทวงข้างในเมื่อมีความประสงค์อย่างนี้ว่าคือว่าความเป็นที่มีอุปยาทางเดียวกันและมีอุปยาทางอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วในอุโท จิตตาสิกขาบทอย่างในสิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำเพียงเท่านี้ว่าที่ชื่อว่าที่นอนได้แก่ที่นอนอันเขามุงทั้งหมดบังทั้งหมดมุงโดยมากบังโดยมากอย่างนี้เท่านั้นและห้องที่มีประตูแล้วอยากว่าบังทั้งหมดเหมือนกันเพราะเหตุนั้นในเรียนแห่งเอนีกันยังเป็นอาพาธแก่ภิกษุผู้นอนร่วมกับอนุปสัมบันผู้นอนภายในเท่านั้นไม่เป็นอาพาธแก่ภิกษุผู้นอนร่วมกับอนุปสัมบันผู้นอนภายนอกอาจจะผู้ทวงกันอันธภะอันธอาคาวาฮีเมืองอาหารอย่างนี้ว่าในเรียนแห่งเอนีที่ไม่มีประตูเหตุไรยังเป็นอาพาธแก่ภิกษุผู้นอนร่วมกับอนุปสัมบันผู้นอนภายในเล่าอาจจะผู้ทวงอย่าเพิ่งเฉลยว่าพอหน้าหมูกับห้องเพียงที่มุงทั้งหมดกับอาคาวาฮีถามว่าว่าเมื่อมีห้องแล้วหลังคาหรือออกได้หรืออาจจะพูดโยเฉลยว่าหรือออกไม่ได้เพราะหน้าหมูกับห้องบังทั้งหมดยังหรือไม่ได้กับอาวาฮีถามว่าพลังนั้นบอกเรียกหน้าหมูหรือออกได้หรืออาจจะพูดโยอยากเอาแน่นอนว่าหรือออกไม่ได้เพราะอุปจาระกันไว้ด้วยบาปโยอาจจะพูดโยอยากนำเงินไปอยากอาจจะพูดโยอาจจะพูดโยอยากนำเงินไปไปแขนในเมื่อไงยะอย่างนี้แล้วอยากมาว่าแล้วอยากพวกมาว่าหาความมีอุปจาระอย่างนั้นและอุปจาระอย่างนั้นกันแน่อีกอย่างหนึ่งถ้าหาว่าเสียความอย่างเพิ่งเรียนอ่านเข้าใจง่ายๆไม่เหตุจากว่าพยัญชนะอย่างเดียวใช้ที่นอนมุงเมื่อห้องมุงห้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หนึ่งเท่านั้นจึงจะอยากเรียนที่นอนได้ตามพระบาลีที่ว่าวงทั้งหมดที่นอนมุงเมื่อเครื่องมุงอย่างอื่นไม่ใช่และเมื่อเปลี่ยนอย่างนี้ก็ไม่เพิ่งเป็นอาบัติแก่ที่นอนเครื่องมุงด้วยไม้กระดานเป็นต้นก็ไม่มีความเป็นอาบัตินั้นมีขาบทที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้เมื่อประโยชน์อันใดประโยชน์อันนั้นกันแลเพึงเสียไปอย่าเสียประโยชน์อันนั้นไปหรือหาไม่ว่าอาพีทำไมอยากไปถือเอาคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้ามีให้อัดไว้เล่าหรือว่าใครเล่ากล่าวว่าควรที่จะถือคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้ามีให้อัดไว้ยิ่งโยพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำนี้ไว้ในอานิยากาที่ขาบทสองว่าอาชาที่ชื่อว่ากำบังคือเป็นอาชาที่เขากำบังด้วยผ้าว่าบาโนอย่าลำแพนว่าบังต้นไม้เสาหรือช้างอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้เพราะฉะนั้นในอาทิยากาที่ขาบทนั้นท่านถือเอาอาชนะที่เขากำบังด้วยวาโชอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดเรื่องในที่ขาบทนี้วันนี้ก็เพิ่งถือเอาเหียงาชนะนั้นจากนั้นเพราะเหตุนั้นเหียงาชนะ ไงไงอย่าเรียกใหญ่อย่าเรียกใหญ่ว่าอาพีอย่าเรื่องเรื่องไม่อย่าเรื่องเวลาโทเอิญอย่าเรื่องอมเรื่องมีเยี่ยมอย่าโอหลานโออามมีพื้นที่ชั้นเดียวเรื่องมีพื้นบางชั้นอดอามเรื่องมีอุปยาทาเหี่ยวอามเวียนอาหารเหียาวาดในเวียนอาชนะดังนั้นทางโมเรื่องมงทางโมบางทางโมหรือมงหน่วยว่าเพื่อเครื่องอับบังอย่างใดอย่างหนึ่งแลคำว่าวงหนึ่งหนึ่งวางหนึ่งหนึ่งต้องโถงโอนมีในมหาบัญญัติวางอาว่าเวียนทงโอนเหมือนกันเวียนในธรรมมีอาทิว่าวงทางโมวางหนึ่งหนึ่งแก่ไงมหาอาณาคาถากล่าวว่าในเฮียงานชนะอีวงทางโมวางหน่วยว่าเวียนว่าอีอีในเฮียงานชนะวงทางโมวางหนึ่งหนึ่งเวียนว่าอีอีวงหน่วยว่าวางหนึ่งหนึ่งเวียนว่าอีอีวางทางโมวงหน่วยว่าเวียนว่าอีอีวางทางโมวงหนึ่งหนึ่งเวียนว่าอีอีวางหน่วยว่าวงหนึ่งหนึ่งเวียนว่าอีอีเวียนว่าอีอีเอียนวัวรวมว่าว่าอีอีหิตาว่าเงภาวาลีวงเล็บในมหาอาคาคาถากล่าวว่าในเฮียงานชนะวงทางโมวางเรียกร้อยเวียนทงโอวงหน่วยว่าวางเรียกร้อยเวียนทงโอวางทางโมวงเรียกร้อยเวียนทงโอวางหน่วยว่าวงเรียกร้อยเวียนทงโอเวียนอากาศวาทาวัว รวมงานทงโอในบาลีในเฮียงานชนะที่วงเอิงหนึ่งวางเรียกร้อยเวียนอากาศวาวางหนึ่งหนึ่งวงเรียกร้อยเวียนอากาศวาวงเรียกร้อยวงเรียกร้อยวางเรียกร้อยเวียนอากาศวาออกในคำว่าในสถานที่วงทั้งโมไม่วางทั้งโมนี้ท่านกล่าวว่ามีความประสงค์เอามีการพาวนโนว่าวันหัวหินย่อมไม่ถึงอาญาว่าเป็นพลังงานง่ายฉันใดเรียนด้วยคำว่าในที่วงทั้งโมไม่วางทั้งโมนี้วันนี้ว่าเมืองท่าคำว่าเมืองนินไม่ถึงอาญาว่าเป็นพลังงานง่ายมีฉันนั้นวันที่เหนือมีอาหารเงินทางนั้นแลมีหาหมดนี้มีหาหัวทันหนวดเอทางอาโลมาหิหาโมเออเฮินทางไอหนึ่งทางไองานอินหนึ่งเวียนอิริยาโลสัญญาวิโมอาอินอาอาปัญญาอิวาชาอายังอัมมีอีสามมีเวทนาสามอย่างนี้แลกาหาเสยยาอิหาหัวที่ห้า